จ้าวันนี้เราก็อยู่ที่
เอามีสนามพระเอกพร้อม
ร้านส้มตำอีกตามเคยนะคะ
มันหนีลูกแถวเฮียเด้อ
เอาอีดีเด้อแขวเฮียเด้
ไม่กินก็ได้นี่
ไอ้แล้วบ่
มันน้ำหายแล้ว
สภาพฉันไปใส่
กินอยู่หลังแกเรากินเนี่ย
วันนี้ว่าพาขาดเดียว
เดี๋ยว
ไปได้บ่
โอ้เขาเจ้าสิบ่หักติ
อ๋อหาขึ้นได้
แน่นะ แน่นะ
นั่น
โอ้ฉันก็โตบางใหญ่นะสูให้ฉันนั่ง มันนั่งไม่ได้ <laughs> มันได้สำเนียง ไอ้ยอย่าไกวแห้วมันจะตามหัวฉัน เอา ไม่ทราบว่าจะพาไปไหนคะวันนี้
แฟนคลับ วัด โคกแสงทอง ตำบลหนองเม็ก อำเภอนางรอง
โอ้ยพี่น้อง อย่าไฟแห้งหัวฉันสิตาม ฮาละอีแน่นอยนี่ โย
ถ้าพี่จี้ขึ้น
อันจะคลองนั่งนาจะคลองเตี่ยเด้ อันพี่ในหัวในจุอันนี้ละเด้จุข้าละเด้
นี่จีเมื่อกี้แล้วนี่
โอ้ย ให้เขายาก
ได้ แองจี้เมื่อกี้ตัวนี้ กี่บาท
เขาเรียกว่าม้าอะไร ม้ากระดกปะ
ตอนนี้ได้กินกาแฟแล้ว
หอมหอม
หอมห่วยเลย
อุ้ย กินกาแฟดำไง กินกาแฟดำ
อุ้ยสีสวยอยู่นะ
ได้แล้ว
ของแม่จี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดหลอดให้ไหมคะ
เปิดหลอดเสียบเลยค่ะ
เสียบเลยไหมคะ โอเคค่ะ
เอาเปิดยังเปิดบ่ได้แม่ <laughs> สัว
เดี๋ยว
เออ
โอ้ย เอามาจีออกเบิ่งที่ล่ะเอาทางไหน
<laughs>
โอ้ย ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ซิมกันเด้อค่ะพี่น้อง
อย่าสั่งเด้อมันอยู่หมวยถ่วนเด้
ได้อยู่
กระเทยเป็นเพศ
น่ารัก
กระเทยกระเทยกระเทย
ว่าไผกระเทย
ว้ายบ่ได้เป็นบอกคือบ่ได้เป็นกระเทย
<laughs> ว่าไผกระเทย
แม่เอิ้นว่าเดี๋ยวแม่เอิ้นว่าไหนก็
ฮะ
แม่เอิ้นว่าไหน
จ้าแม่
พ่อเอิ้นเนี่ย
ครับบอ <laughs>
ยามอยู่ตะมูเด้
หืม
ยามอยู่ตะมูเด้
ยังก็
มันออก
ออกเสียงได้ติล่ะ
มันออกเสียงบ่ได้ แมน
ฟังเดสาว
อืม
คือบ่ดิเขาเจ้ากันหัวนมหัว
อุ้ยแรงมาก อันนี้ยิ่งไปใหญ่
โอ้ยออกบอกแห้งหนึ่งออกบอกแห้งหนึ่ง
มาแล้วคนไปรับ
ของเรานี่แหละ สี่คน
ผู้ใดกิน รถสะพานเลยกิน โดย
เขาหมูน้ำหรอก
เขาคนไทยบ่แม่นคนลาว
ซัมเมงทอดบนบริตะซัมเมงทอดบอล
สำแม่งถอดบอ
ตำหมกตัวดิ้นบอ
โอ้พ่อ
นะ ซัมตัวดิ้นมันเกินอีกบอ
โอ้สุดเด่นมันสุดว่า
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอิง
ไม่พอ
บีน่ะไปซื้อมาก่อนแล้วบีว่าเอ้าคือพวกเห็นมีผู้สาว
แล้วลองชิมกาแฟพอเดี๋ยวบ่
ร้านนั้นดีเลย
เอ้ยบ่เอา
ลาทางใดอะอ๋ออ๋อไม่ผู้สาวอยู่
เออ
ผู้สาวอยู่เพราะว่าจียางไปแต่เห็นผู้สาวอยู่
สองคน
แต่ตอนบีไป
ใช่
เห็น
อย่างสวย
เป็น เป็นผู้สาวสองคนสวย
เออ
ปวดหลาย
โอ้ยจะบอกว่ากันฟังกับมันเยียสัตว์ยางยางคุยกับจ่าเราไปอีก
<laughs>
เว้ย
ย่างไปไหน
แล้วไม่ยังกันยังพวกเขาพอดีอยู่
ย่างไปไหน
ไปเบิ้งร้าน
ยังไปเบิ่งไปค่ะขายทัว
ตอนอุงอิงยางไปหนาเวทีนะจียางไปผู้เดียวนะ เห็นอยู่
เอาเลิกเกี่ยวโอ้โห
เปิดเจ้าของก็ได้ ว่าอยู่เปิดไปอยู่บน
เรื่อง
ทางเลย
บ้าน โคกแสงทอง
โคกแสงทองบ่
ไก่ของเฮาไปเล่น
อันไหน
สิบ่ใกล้กันหรอมั้งแต่ว่านางรองเนาะ
บ่มีหยัง
ใกล้กันใกล้หมองในห้องนอน
แสงทองศรัทธาธรรมบ่แม่นบ่
วัดแสงทอง
ทำแต่เมื่อคืนแล้วนะ
แม่น
อันนี้ก็ทำ
เหมือนกัน
มื้อนี้ก็ทำ
ทำคนละทำ
คนละธรรม มื้อนี้อันนี้ธรรมะ
อันนั้นทำ
อันนั้นธรรม
โอ้โห FC ของทองครับ
กระเทยเป็นเพศผสม
ใช่
ฮะ
โอ้
อิหยังนะ
ประเภทสอง
เออ นึกว่าเพศผสม
แม่กุ้งวนบนมือเลยเพื่อน
โอ้ บ่นอนบ่หลับเลยสิแม่
เดี๋ยว
อุ้ย เราไปโกนนั่นแล้วแต่เข้าละละย่านเรา
อุ้ย เมื่อวานเราโกนหนวดโกนเคราเดี๋ยวเราหัวผู้บ่าวสิมา
เดี๋ยวมาโกนตั้งแต่ออกมาเถอะ
ปุ้ยปุ้ย
ผู้บ่าวจนอันบ่กล้าถืออันผ้าห่ม
พอรถแล้วก็คืนเลย
เขิน
หวยบ่แม่นเราหมักกัน
เพิ่นเอาไปให้พ่อโชคถือ
บ่แม่นเราหมักมาโกงอีหลีบ่จ้ะเพิ่น
พุ้นน่ะ บ่รู้ล่ะ เพิ่นเอาไปให้พ่อโชคถือก็เลยถาม เอ้า บ่แม่นเพิ่นเอาไปให้พ่อรถบ่ เพิ่นบ่กล้าถือเพิ่นนะ
โอ้ยตานี่ นี่ นี่
สิลาไปไสพ่อชิตา เอาพ่อบ่ได้มาอันที่สัตว์ มางาน ขอบคุณค่ะ
ไปเดือนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
โอเคค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า ว่าเจอกันอยู่หน้างานนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ไปธนาคาร